พร้อมแล้ว Sector 1 เรียบร้อย Sector 2 ผู้บุกเบิกกำลังไป ศูนย์โดยโปรดทราบผู้บุกเบิกอัลฟา นี่บกเช็คพื้นที่ตรงกลางให้ปลอดภัย
ได้เลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าคืนนี้เป็นยังไง
ตามนั้นตั้งแต่วันนี้จ่ายทุกอย่าง
เรียกว่ากองพื้นที่ด้านในปลอดภัยดี
ได้บอกก่อสร้างพื้นที่ด้านนอกตรงกลางและด้านในปลอดภัยแล้วค่ะ
แมนนิ่งรับทราบ มันต้องชอบตกปลามากแน่ๆข้างนอกนี่หนาวจะตายชัก
ขอโทษที อะไรก็ได้ที่ช่วยให้ฉันได้ออกไปจากดีซีสักพัก เดี๋ยวนี้ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆ ว่าแต่ว่านี่เป็นความคิดของใครที่ไม่ยอมรับตำแหน่งผู้อำนวยการ ของนายและหลีอาง
ผมเองครับผม ก็ทำเพื่อเธอ
เป็นวันเกิดยาค่ะ
ไม่ใช่ ตาจำผิดน่าอับอายขายขี้หน้า
เฮ้ยหลวงพี่หลวงพี่ นั่นเนื้อปลานะน่ะ
ก็เนื้อปลาสิ
มาโทหลวงพี่ หลวงพี่จะฉันเนื้อปลาเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้ กินปลาแล้วมันทำให้สมองเบลอ เข้าใจไหมสมองไม่พัฒนา ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ หลวงพี่ เคยเห็นแมวเป็นใหญ่เป็นโตไหม
ไม่เคยเห็นอ่ะ
ก็นั่นไงมันกินแต่ปลา มันทำให้คิดอะไรไม่ค่อยออก
โอ้โห
หลวงพี่ หลวงพี่จะฉันไก่เหรอ
ใช่
ไม่ได้นะไก่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนื้อไก่เนี่ยมัน
ชบา
พี่นัน ฉันตัดสินใจแล้วเว้ยพี่ ว่าฉันอะจะเป็นแบบพวกพี่
คืออะไรวะ
เอ้า ก็ความทุกข์ไม่ยุ่ง มุ่งแต่ความบันเทิง ต่อไปนี้นะ ฉันจะไม่เอาอะไรกับชีวิตแล้วเป็นแบบพวกพี่นะยิ่งดีจะตาย ไม่ต้องคิด
แต่ตอนนี้ ผมกำลังซึ้งในรสพระธรรม บ่รู้ว่าสิสึกตอนใด ในวันที่ชาวบ้านมีความสุข ได้ที่นากลับคืน มันเหมือนฝันใหม่ และจุดเริ่มต้นใหม่ดีๆ ของไทบ้านเรา
ต่อปากต่อคำ กูตบมึงเลยเนี่ย
ข่อยตัวข่อยเป็นยันแล้วนะแล้วนี่ ขั้นตีนไปก่อน
เอามาฆ่านี่ไหม ตี ก็แต่งตัวแบบนี้ก็พอแต่งให้มิดชิด ยังหน่อยอยู่เลยนะ
ตอนข่อยน้อยกว่านี้ก็ยังแก่พา เจ้าคือบอกว่า ตอนเกิดมาก็บ่ได้ใส่เสื้อผ้า เจ้าคือบ่จม
เสียงสู่น้องบ่ได้บ่
ไฟ เด็กหน่อยสมือนี่ไฟอีหลี
ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยจำคำที่ไปเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่ไอจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นเพราะว่า เจ้าตัวน้องก็น้องสิได้ผัว ไม่ต้องคนน้องไหวสั่นอย่าคิดถึงหากมันว่าอายนั้นจะโยนกันลา ก็เดินยังเตือนเพราะว่าหัวใจไม่ว่าแทบเป็นบ้าคลั่งหนาวกายน้องก็ประทังแต่หนาวความหวังมันฝังหัวใจ น้ำว่าน้อย
ผู้ใดวะ ขึ้นหนาคุณ
จำไปจะมึงเลย
แพตตี้